ครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ คำถามที่ผมโดนถามเยอะมากเลย ถ้าไม่มีผมเลยเนี่ย หัวมันไปเลยเนี่ย แบบเนี้ยมันปลูกผมแล้วมันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์มันจะได้ขนาดไหน ปลูกได้ทุกเคสหรือไม่ ผมย้ำนะฮะว่าการปลูกผมไม่ใช่ปลูกผมใหม่นะฮะ คือการย้ายเซลล์ผมด้านหลังที่มีอยู่อย่างจำกัด แล้วมาใส่ด้านบน แต่ถ้าไม่มีผมไปเลยมันไปเลยเนี่ย อย่างแรกที่จะต้องทำก่อนคือว่า ต้องตรวจให้ชัวร์ก่อนว่ามันเนี่ยมีรากผมด้านหลังพอหรือไม่ ก็เดี๋ยวผมสรุปนะฮะว่า ปลูกผมเลยดีหรือไม่ หัวมันวาวนะฮะ ปลูกแล้วต้องทานยาต่อหรือเปล่า ยามีผลอะไรไหมกับผมที่จะมาปลูก แล้วข้อสำคัญข้อสำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ที่เวลาหัวมันไปแล้วเนี่ย แล้วเวลาย้ายผมออกมาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันจะอยู่ถาวรหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันดูกันด้วยกันเลยนะครับ ย้ำนะฮะว่า เป็นหัวมันเนี่ยอย่าเพิ่งสิ้นหวังหลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้ว อย่างแรกเลยเนี่ยจะปลูกได้ไม่ได้เนี่ยถ้าตามมาดูจากรูปแรกๆเนี่ยนี่คนไข้ตัวอย่างของเราเนี่ยที่เรียกว่าหัวมันเลย แต่แต่ละคนเนี่ยการรักษาเราจะวางแผนไม่เหมือนกันนะฮะมันแบบไหนวางแผนยังไง เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยต้องประเมินก่อนว่า ผมที่จะมาปลูกเนี่ย มีหรือไม่มีมีน้อยแค่ไหน เพราะว่าหลายท่านเข้าใจผิดคิดว่าพอย้ายผมด้านหลังมาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขึ้นใหม่ เสร็จแล้วก็มาย้ายเพิ่มได้เรื่อยๆคำตอบนะฮะไม่ใช่นะครับ ก็อย่างแรกเลยถ้าคนไข้ที่เป็นผมมันเนี่ย ผมจะใช้ตัวเรียกว่า nano fat นะฮะเพื่อทำให้ผมเส้นเล็กๆเนี่ยหนาขึ้นมาก่อนเหมือนการเตรียมดิน เราย้ายจากที่หนึ่งมาที่หนึ่ง หนังศีรษะคนไข้ที่มันเนี่ย จากงานวิจัยนะฮะก็ผมที่มันเนี่ยฮอร์โมน ดี เอช ที มันจะไปทำให้ มีความเขาเรียกว่าเลือดมาเลี้ยงน้อยลง แล้วก็ หนังศีรษะเนี่ยบางลง ตรงนี้มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยหายไป เราเติมเติมดินเตรียมก่อนได้ เทคนิคที่ผมใช้นะฮะก็คือเป็นเทคนิคตัว Nano Fat นะฮะ search ได้นะฮะในแชทเลยว่าไม่ว่าจะ search จาก Gemini ก็ตาม หรือ search จาก ChatGPT ก็ตามเนี่ย search เลยว่า Nano Fat for Hair Loss Literature หรือ Paper เนี่ยจะขึ้นเยอะมากเลย ก็ ส่วนหนึ่งก็ผมก็ได้ไป present ได้ด้วยนะฮะที่งานประชุมระดับนานาชาตินะฮะหลาย ๆ งานที่ผมไปนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยผมก็คือส่งเคสที่เป็นตัวใช้ nano fat นะฮะก็ได้รับรางวัลเรียกว่าเป็นความภูมิใจของผมก็คือ เป็นแพทย์ไทยคนแรกที่ได้รางวัล เอ เอ็ม ดับเบิลยู ซี ในเคสที่เรียกว่าเป็น Best Hair Restoration ฮะหรือการฟื้นฟูสภาพรากรากผมนะฮะตามไปดูได้นะฮะในคลิปใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องวันนี้เลยนะครับว่าหัวมันแบบแบบนี้คนไข้อายุน้อย เคสนี้นะผมแบ่งทำเลยสองครั้ง เคสนี้อายุน้อย แต่ผมข้างหลังเนี่ยหนาแล้วแน่นมาก ตรงนี้นะฮะเราทำทำได้ต้องย้ำนะฮะทำได้ เดี๋ยวผมจะมาค่อยมาให้ดู result นะฮะเคสนี้ตามไปดูได้ใน result ที่ว่า หลังทำครบแล้วนะฮะมีนะฮะเดี๋ยวในนี้นะฮะอันนี้หลังทำไปเสร็จแล้วถ้าผมยังขึ้นไม่เต็มเนี่ย เคสนี้เดี๋ยวเราตามมาดูอ่าโอเค อันนี้ผมยังขึ้นไม่เต็มนะฮะแต่หลังจากผมขึ้นเต็มแล้วเดี๋ยวตามไปดูได้นะฮะต่อมานะฮะอายุแปดสิบเอ็ดปีนะอ่ะคนนี้นะ อ่าทางแอดมินพิมพ์มาผิดไม่เป็นไรก็คือว่าอายุหกสิบบวกแล้วกัน ดูอย่างเคสนี้เนี่ยที่ต้องเก็บไว้เลยและสำคัญที่สุดคือผมด้านหน้านะฮะผมคุยกับคนไข้บอกว่า ต้องเก็บไว้อย่างดีเคสนี้ผมให้ฉีดไขมันไปแล้วก็ทำการปลูกไป สุดท้ายเนี่ยผมคุยกับคนไข้ก่อนที่จะทำการรักษาย้ำบอกว่า เอ่อคุณพี่ครับก็คือว่า ผมด้านหลังเนี่ย มีจำกัดนะย้ายมาแล้วเนี่ยมัน ย้ายมาหมดเนี่ยมันไม่ได้แต่เราแบ่งแล้วมาจัดให้มันดูสวยงามได้แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคนไข้ก็คุยกับผมคนไข้บอกว่าหมอให้มันดูดีขึ้นระดับหนึ่งก็พอแล้วตอนนี้เราก็ทำการย้ายเซลล์รากผมไปนี่คือ result ที่ออกมานะฮะเราคุยกันก่อนว่าทำให้แน่นเปี้ยถี่ไม่ได้แต่ทำให้จาก ไม่มีเลยเป็นมีแล้วเรามาจัดส่งจัดสรรด้วยกันอันนี้เป็นหนึ่งใน story นะครับอีกเคสหนึ่ง เคสนี้คนไข้ อายุไม่เยอะนะสามสิบหกปีนุ่นดีดให้หน่อยโอเคแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือว่าเราต้องการปลูกเพื่อให้ผมเนี่ยหนาขึ้นแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ย เคสเนี้ยเรา promise ได้เนื่องจากผมด้านหลังเนี่ยพอมีอยู่ก็ผมไม่ดูนะนี่คือผลลัพธ์ที่หลังทำนะฮะบอกว่าทำได้นะถ้ามันไปเลยแล้วกระตุ้นเนี่ยให้ผมมันหนาขึ้นเนี่ย ระดับ cosmetic density เนี่ยพอทำได้อันนี้ต้องต้องต้องย้ำก่อนนะฮะว่าไม่ใช่ทุกเคสที่จะทำได้หมดนะครับอีกเคสหนึ่งเป็นคนไข้ต่างชาตินะฮะ ก็เป็นคนไข้ชาวนิวซีแลนด์นะฮะมันแผลบเลย แล้วก็ ผมดูด้านหลังต้องดูด้านหลังผมย้ำนะฮะต้องดูด้านหลังว่าได้แค่ไหนแล้ว stabilize ผมเนี่ยคนไข้ถามผมเคสเนี่ยบอกว่าหมอแล้วต้องกินยาไหม ต้องย้ำนะผมด้านหลังเวลาเราย้ายมาสีเขียวเนี่ย เขาจะไม่ไวกับฮอร์โมนอยู่แล้วถ้าอยู่แล้วเนี่ยเขาจะอยู่เลยอยู่แล้วอยู่เลยหมายความว่า เขาไม่รับฮอร์โมนเคสเนี้ยเราคุยกับคนไข้ว่าถ้าไม่อยากกินยาไม่เป็นไรเพราะว่าศีรษะเนี่ยมันอยู่แล้วแต่ถ้ากินเนี่ยมันจะช่วย ให้ผมเนี่ยไม่ร่วงเพิ่มแค่นั้นเองเคสนี้คนไข้ไม่อยากกินเราก็ไม่เป็นไรเราฉีดไขมันกันไว้ด้วยส่วนหนึ่งแต่ต้องย้ำนะไม่ใช่ว่าทำไขมันเท่ากับห้ามกินยาหรือทดแทนการกินยาการกินยายังมีประสิทธิภาพในการรักษาอยู่แต่เขาเรียกว่า combination หรือใช้ร่วมกันได้นะฮะเคสนี้ก็เรามาให้ดูหลังทำนะฮะว่าโอเค cosmetic density เนี่ยเป็นยังไงอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูนะฮะผมเอามาให้ดูเป็นคนที่สามสิบเอ็ดปี เคสนี้เราคุยกันนานเลยบอก ท่อนสำคัญเนี่ยคือบางด้านหลังด้วยแต่ด้านหลังเนี่ยผมบอกว่า เดี๋ยวเราใช้ตัวกระตุ้นตัว nano fat นะเสริมแล้วเราพยายามเรียกว่า ทำให้ดีที่สุดในอายุสามสิบเอ็ดปี เรียกว่าจัดเต็มไปเลยนะฮะประมาณเกือบ ห้าพัน กราฟก็ผมเอาผล result มาให้ดูนะฮะก็ ผมก็บอกว่ามันไม่ได้แน่นเปีย แน่นเปี้ยถี่ละเอียดแต่พอดูดีขึ้นได้ถ้าเราสามารถที่จะเหมือนวางรากผมที่มีอย่างจำกัดแล้วเรียงให้ดีนะครับเคสนี้เราฝากมาให้ดูนะครับอีกเคสหนึ่งอายุสี่สิบสองปีมันเหมือนกันเคสนี้เราทำ combination ฮะเคสนี้เข้าไปดูได้ในคลิปใหญ่นะฮะผมบอกคนไข้อย่างเลยบอกว่า ผมทำ High Density ไม่ได้แน่นอน คนไข้เข้าใจแล้วคนไข้ยอม แล้วก็คนไข้บอกว่าหมอท็อปขอกินยาด้วยก็ได้ เคสนี้ทำไมผมถึงแนะนำให้กินยาด้วย เพราะว่าคนไข้มีถ้าดูจากด้านข้างฮะจะมีผมบางๆนิดหน่อย ผมบอกว่าทานยาเสริมจะดีกว่า ถึงแม้ว่าจะทำไขมันเนี่ยมันจะช่วยได้ แต่เราทานยาเป็นเรียกว่า microdose คือ หนึ่งมิลลิกรัมวันเว้นวัน บวกกับเราใช้ตัว nano fat เนี่ย stabilize ผลข้างเคียงจากการทานยาก็จะน้อยลงทานเป็น microdose แล้วก็การปลูกผมก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่ผมเส้นเล็กๆเส้นฝอยเนี่ยอยู่กับคนได้ ก็เอามาให้ดูเป็นหนึ่งในรีวิวนะฮะ ก็ฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ อีกเคสหนึ่งเป็นเคส burn นะฮะ ซึ่งเคส burn เนี่ยอย่างคนไข้ท่านเนี้ยเรามาให้ดูว่าไม่มีผมเลย ใต้ผิวเนี่ย ถือว่าไม่มีเลือดมาเลี้ยงเลย เคส burn เนี่ยจะยากกว่าเคสปกติ ต้องย้ำนะฮะ เคสนี้ผมเอาเป็นหนึ่งใน interesting case อยู่แล้วว่า โอเค จริง ๆ แล้วเนี่ย สามารถรักษาได้นะฮะ ในกรณีเคส burn แล้วไม่มีทุนทรัพย์ แล้วเป็นการรักษาแบบเรียกว่าคือต้องการไม่ใช่เพื่อความสวยงามด้วยว่าต้องการแก้ไข สภาพผิดรูปเนี่ยผมฝากไว้นะฮะว่าสามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะทำได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะเราทำให้อยู่แล้วนะสำหรับ ท่านที่เป็นเคส burn แล้วต้องการแก้ไขความผิดปกติ ขอบคุณมากนะครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทางผู้ติดตามนะครับ ว่าผมมันไปเลยเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับผมขอบคุณมากครับ